สวัสดีครับคุณครูชวลิตป้อมอาสา ผม นายธีรพัฒน์ โฉมกระโทก ชั้นม.5/13 เลขที่17ครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง วิวัฒนาการของศาสนาครับ วิวัฒนาการของศาสนาไม่ว่ายุคสมัยใด มนุษย์ต่างก็ต้องการใช้ชีวิตมีความสุข ปลอดภัย และมีชีวิตยืนยาว ทำอะไรทุกอย่าง ก็เพื่อจุด มุ่งหมาย อันเป็นที่มาของการนับถือศาสนาโดยมีวิวัฒนาการดังนี้ 1. วิญญาณ นิยม มนุษย์สมัยปฐมภพ ยังมี ประสบการณ์ชีวิตน้อยยังไม่เจริญด้วยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จึงคิดและเชื่อไปตามความรู้ของตนเมื่อเห็นสิ่งต่างๆเช่น ก้อนหินมีลักษณะแปลกๆหรือมีสีสันพิเศษ แตกต่างกว่าปกติ จึงคิดว่ามี สิ่งลี้ลับอยู่ภายในจึงทำให้สิ่งนั้นๆแปลกประหลาด ไปซึ่งลี้ลับนี้เรียกว่ามานะหรืออำนาจที่ไม่มีตัวตนครับ 2. ธรรมชาติ เทวนิยม ต่อมามนุษย์พยายามทำความเข้าใจในเรื่องวิญญาณให้ชัดเจน ขึ้นไปอีก ก็มีความเข้าใจว่าวิญญาณ มีความศักดิ์สิทธิ์พิเศษเกินกว่า วิสัยของมนุษย์จึงเรียกวิญญาณ ว่าเทวดาหรือเทพเจ้า ซึ่ง เทพเจ้าเหล่านั้น สิงสถิตอยู่ในธรรมชาติทั่วไป จึงเกิด การเรียกว่า พระอาทิตย์พระจันทร์ พระวิรุฬห์ พระอัคนี และพระคงคา เช่นในศาสนาคริสต์โบราณและศาสนาพราหมณ์พรหม เป็นต้น 3. เทวนิยมในสมัยต่อมา มนุษย์บางพวกเกิดความคิดว่าเทพเจ้าต่างๆน่าจะมีฐานะสูงต่ำล้นล้น อย่างมนุษย์ทั้งน่าจะมีเทพเจ้าสูงสุด เหนือว่าเทพเจ้าทั้งหลาย ดุจพระราชาเป็นใหญ่กว่า ปวงประชาพระองค์ทรงมีอำนาจ สูงสุดเช่นทรงสร้างโลกและสร้าง สรรพสิ่ง ตลอด ทั้งกำหนดชะตากรรมของมนุษย์ดูแลความเป็นไปของโลก พวกที่มีความ เชื่อดังกล่าวยังเป็นความแตกต่างกันไป อีก บางคนมีความเห็นว่าเทพเจ้าสูงสุดมีหลายองค์เช่นศาสนาพราหมณ์ ก็เรียกว่าพหุ เทวนิยมบางคนมีความเห็นว่า พระเจ้าสูงสุดมีสองพระองค์ 4. อเทวนิยม การต่อมามนุษย์บางคนมีความเห็นว่าพระเจ้าสูงสุดดังที่เชื่อกันนั้นไม่มีเป็นเพียง มนุษย์คิดกันขึ้นมาเอง เห็นได้จากที่คุณลักษณะต่างๆของเทพเจ้า เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ และเพิ่มมาคิด ทุกทีทั้งนี้ก็เพราะมนุษย์เป็นต้นเหตุและก็หลง เคารพนับถือในสิ่งที่ตนสร้างขึ้นมา ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ